สวัสดีนะนะครับผมวันนี้ก็มาตกปลานะครับผม หมาย ตรง เส้นคลองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดมาให้นะครับ มาดูหมายนะครับ ประมาณนี้นะครับหมาย เดี๋ยวเราจะเคลียร์หมายก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อคืนฝนตก โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะเดี๋ยวยังไงเราถ่ายดูครับมาโอเคครับก็ เตรียมเบ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือผสมเหยื่อนะครับผม หมายคลองนะครับผม คลองใหม่บางปะกงนะครับ เส้น สุขุมวิทหมายเลข3นะครับ อันนี้ผม ยูเทิร์นมาตรงก่อนถึงวัดอะไรสามขาวสามแสมขาวไหมหรืออะไรเนี่ยสักอย่างนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับท้ายคลิป เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมขนมปังนะขนมปังบดนะครับผม ขนมปังบดนะครับผม ก็เหยื่อผสมแล้วก็นี่ครับหัวเชื้อครับผม ต้นหลิวครับผม นะแล้วก็ อาหารนะครับสูตรนี้นะครับผม ปลานิลนะ แล้วก็ อันนี้นะครับผมมันหมูหมักนะครับผม มันหมูหมักนะครับผมเดี๋ยว ผสมอะไรบ้างเดี๋ยวผม ลงไว้ท้ายคลิปให้นะครับ แล้วก็มี อันนี้ผมเตรียมไส้เดือนมานะครับผมไส้เดือนด้วยนะครับผม เผื่อไว้นะครับผม ผสมก็เทขนมปังนะครับผม ผสมเลยครับตาม นี่เลยครับผม ตามใจชอบครับ <laughs> ไม่มีผิดไม่มีถูก ผสมเข้าไปครับ ให้มันหอมๆเป็นพอ อันนี้ผมใส่2ถุงเลยนะครับ2ถุงเลย ครับผม เคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ดูก่อนนะครับถ้า เหยื่อผสมมันเยอะก็เพิ่มขนมปังเอานะครับ คลุกเคล้ากัน มานี้นะครับผม เหยื่อครับ น้ำหมัก ต้นริ้ว โรยลงไปครับ1 ขวด ไม่พอก็ใส่เพิ่มมานะครับ ผมมาเดี๋ยว แรงๆเลยครับ ผมอัด2เลย เรามาสายโหดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เอาน้ำเปล่าในคลองก็ได้ครับมาผสมนะครับผมถ้ามันอันนี้นะครับ ผสมเหนียวๆหน่อยนะครับผม ถ้าไม่เหนียวก็ ให้มัน ปลาใหญ่มันเข้าถึงนะครับถ้าไม่เหนียว ปลาเล็กมันเข้ามากินก่อนมันหมดไวนะครับปลาใหญ่ไม่ได้กินเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะใส่น้ำแล้วก็ ตกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหนียวหน่อยนะครับ อันนี้ ขอไปเสียงรถมันดังหน่อยนะครับผม ไม่รู้ แดดเริ่มมาแล้วตอนนี้ นะครับผมแดดมันมาฝั่งนี้ตอนนี้ เดี๋ยวข้ามเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าย้ายเข้าร่ม ผมผสมกันนะครับจะผสมกันนะครับสลับเหยื่อไอ้ น้ำมันนะครับผมแล้วก็ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ตอนนี้เบ็ดออกก่อนนะครับ หาย ครับตัวแรก ไซโบครับไซโบ ไซส์นี้ ไซโบเข้าครับ ก็ครับ ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับเราก็คัดออก มานี่ เหยื่อไส้เดือนนะกินนะครับ หมูหมักจะไม่ทำงานเลยนะครับหมูหมัก ไส้เดือน ต้องรอดูก่อนว่ามันเข้าไวนะครับ ใช้อันนั้น หรือว่าหมูผมมันชิ้นใหญ่ไปวะ หมูชิ้นใหญ่เลย มันไม่เข้าหาจุดปลา ตีไปไกลๆ ฝั่งนู้นนะครับให้น้ำมันไหล หมอตะกับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตอนนี้ กินไส้เดือนดีกว่านะครับ หมูหมักไม่เข้าเลยนะครับ ต้องรอดูก่อน หมูหมักมันค่อยเข้าครับหมูหมักผมว่าไส้เดือนกินดีกว่านะครับ <laughs> หรือว่าผมทำชิ้นใหญ่ไปวะ ขออภัยเสียงรถมันดังนะครับเสียงรถมันดังหน่อยข้างถนนใหญ่ โอ้ปลาเล็ก ตัวเล็กก็กวนครับ ตัวเล็กเข้าแล้วเดี๋ยว ตัวเล็กก็ไม่เอานะครับปล่อย ก็โอเคครับ สำหรับไม้นี้ก็ได้ปลา นิดหน่อยครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ไซส์ก็ปลาเล็กมันเข้ากวนครับเดี๋ยวตัวเล็กเราจะปล่อยนะครับเนี่ยตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้หมดเลยให้มันไปโตนะครับ เอาแต่ไซส์กลางๆนะครับผม ก็มีไซส์โบ้ไปไซส์ใหญ่อยู่ประมาณ 6-7 ตัวนะครับ มานี้นะครับ เก็บของกันนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่ไม้หน้าครับโอเคครับ